ตอนนี้คุณป้าทำใบอยู่ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
ทำใบได้กี่ชุดแล้วคะ
เหมือนไปได้ชุดแล้วชุดที่สองเนี่ยมันร่วงทีเดียวหมดอ่ะมันเหมือนน้ำร้อนลวกอ่ะ
อย่างนี้นะคะคุณป้าฉีดนาลายพริกแผ่นดินทางดินหรือยัง เคยใช้ธรณีสยามหรือยัง
อ่า
ใช่แล้วป้าจำเนียน
อ๋อคุณป้าจำเนียน
ไอพี่ที่วันนั้นส่งมาให้นะมันใช้ได้ไหมล่ะ
คุณป้าฉีดนาลายพริกแผ่นดินถ้ามีบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังก็ฉีดทางดินนะ
จ้า
แล้วก็ทางใบสูตร1กับสูตร2
โอ้มีแต่สูตรสามก็สูตรสี่อะพี่น่ะ
มันต้อง1กับ2นะคะชุดทำใบอะค่ะช่วงนี้ทำใบใช้สูตรทางใบคือ1กับ2นะคะตัวที่เสริมคือผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้หรือบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเสริมไปได้เพื่อป้องกันปัญหาเชื้อรานะ
จ้า
จ้าคุณป้าก็ขาดสูตร2ใช่ไหม
ขาดสูตรสองเดี๋ยวรอให้ลูกชายมาก่อนเดี๋ยวจะให้เขาโอนตังค์มาให้
ได้อย่างนี้คุณป้าจ๋าตอนนี้สิ่งที่คุณป้าต้องฉีดนะคะบ่อยขึ้นก็คือสูตรทางดินนะเพื่อป้องกันปัญหารากเน่าโคนเน่านะเพราะช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยส่วนสูตรทางใบนะคะจะใช้สูตร1กับสูตร2เท่านั้นนะ
จ้า จ้า
สูตร3 สูตร 4ไว้ช่วงทำดอกนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้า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 
จ้า